สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย้วู
วัน้นี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นด่านที่หนังตอนนี้นะคะกำลังฮิตเลยค่ะทุกคนนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Squid Game เล่นลุ้นตายนะทุกคน
Squid Game
เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับผม
ซึ่งในตอนนี้นะคะคือใน Roblox เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับแบบนี้
map นี้นะเยอะเลย
ใช่นั่นก็คือเกม E A E I O U อันนี้นะคะทุกคนเลยวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นกันนะคะทุกคนคือใน
A E I O U
Roblox เนี่ยมันมีแบบเยอะมากใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
เดี๋ยววัน
ใช่
ผม
นี้นะคะเรานะคะจะยกตัวอย่างมาสัก2 map นะคะทุกคน
อ่าน่าสนุกนะเนี่ย
อ่าโอเค
ใช่ค่ะแล้วคือตอนนี้เราต้องรอให้เขาเล่นกันก่อนนะคะพ่อเพราะว่าเกมได้เริ่มไปแล้วนะทุกคน
ส่วนแบบนี้นี่ก็คล้ายๆนะครับไม่ได้เหมือนมากก็คือว่ามันจะมีเตียงใช่ไหม
อ๋อ
ใช
เตียงส่องชั้นสามชั้นให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือว่าในเรื่องนี่คือแบบสนุกมากแล้วก็ลุ้นมากๆเลยนะครับผม
ซึ่งใน map นี้นะคะจะมีเสียงเด็กร้องเพลงด้วยค่ะพ่อ
อ๋อ
คือซึ่ง map เนี้ยที่เราอ่ะกำลังอยู่นะคะทุกคนคือด่านเนี้ยหายากมากนะคะทุกคน
รอเขาว่ากันว่า map เนี้ยชื่อเนี้ยหายากมากใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคน
แต่ห้องพักเนี่ยเตียงนี้ถ้าเกิดเป็นซีรีส์จริงๆก็จะเป็นเตียงเหล็กนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเตียงไม้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะอยากเล่นแบบพวกเราแบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์
อ่า
map ไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะคะทุกคน
ก็คือจะทิ้งลิงก์ map นี้ให้นะ
ใช่ค่ะ
เราเล่นลิงก์เอา map ไหนเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้ทั้งสอง map นะวันนี้กันเราจะเล่นสอง map นะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้คือทุกคนเป็นหมายเลข67หมดเลยนะคะทุกคน
ครับผมต่อ
โอ้เลขพระเอกเลขอะไรนะ567ป่ะ
ไม่4 5 6ค่ะพ่อ
อ๋อ456ใช่ไหม
ใช่ไหมพิม
อืม
จำไม่ได้เหมือนกัน
น่าจะใช่นะคะทุกคน
อ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้
มาตอนนี้เหลืออีก20วิเราจะได้เล่นเกม A E I O U กันแล้ว
อ้า
ซึ่งตอนนี้ทุกคนมาเยอะมากเลยค่ะพ่อ
ว เอาดูเขาวิ่งกันหัวควิดอยู่กัน
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ แล้วก็จะถ้าเกิดเด็กหยุดร้องเพลงเมื่อไหร่นะคะทุกคนต้องหยุดนะคะทุกคนคือเกมนี้จะไม่มีการดันกันนะคะพ่อเสียง
อุ้ย เหมือนในหนังเลย คือว่าถ้าเกิดเด็กหันหน้ามาเราต้องหยุดนะครับห้ามเข้ามาเลย
เฮ้ยมาแล้ว ได้เสียงไหมพี่พิม
โ
เออ
หยุด
ห
อุ้
เอ้า
ย
มันตายได้ไงอ่ะ
เอ้า เอ้าเอ้า
ไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
เปิดมานี่ก็ตายแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่เราจะตายไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเล่นใหม่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมที่สองเลย
โอ้ โอเคเริ่มเกมที่สองกันดีกว่า
ไม่น่าเลยทุกคน
ตาที่สอง
ตาที่สองอ่ะแล้วก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะทุกคนพี่ฟิล์มคะคือในเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่เกมนะ
ครับผม คือในเกมมันจะมีประมาณ5เกมครับ
5 เกมพี่ฟิล์มชอบเกมไหนที่สุดคะในหนังเรื่องนี้ค่ะที่พี่ฟิล์มดูมา
แย่เลยชอบทุกเกมเลย
อ๋อโฟกัสชอบเป็นเกม A E I O U กับเกมแกะน้ำตาลค่ะพ่อแล้วพ่อชอบเกมไหนคะ
อ๋อ
โอ้ตื่นเต้นทุกเกมฮะ
<laughs> ใช่
เกมแรกเราวอร์มเปิดมาก็ตายเลยแต่เกมนี้เราจะเอาจริง
มาแล้ว
อันนี้ ผมอาจจะต้องมองที่
มา
ตัวหุ่นด้วยนะรู้สึกมุมมองนี้จะไกลมากเลยนะ
เฮ้ยเอ้า
ครับ
มีคนที่วิ่งหายไปเลย
อุ้ยทำไมคนนี้เขาวิ่งแบบเนี้ย
สี่ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้น่ากลัว
โอ้นี่เราต้องฟังเสียงสรุปเราต้องฟังเสียงหรือดูที่หุ่นครับเนี่ยหุ่นยังหันหลังเลย ตื่นเต้นไหมเพื่อน
เฮ้ย
ดูในเกมนี่ตื่นเต้นมาก
ก็มีคนตายข้างหลังผม
อ๋อก็เป็นหน้ากาก
เฮ้ย โฟกัสกลัวมือลั่นไปกดอะไรอย่างเงี้ย
ในซีรีส์จริงเขาจะไม่ใส่หน้ากากนะครับผม
มันก็เตรียมไกลเหลือเกิน
เป็นแมปที่วิ่งไกลมากนะอันนี้
มันเริ่มเร็วแล้วอ่ะ
ใช่เริ่มเร็ว อุ้ย
โอ้ รอดกันมาเยอะหรือเปล่าเนี่ย
เกือบ
อ๋อ
โอ้ my god
ตายอุ้ย
เย้
ยังไม่ข้ามเส้นเลย
พี่อยู่ไหนอะ
พิมพ์ใกล้แล้วพิมพ์ใกล้แล้ว
พี่สู้ๆพี่สู้
เราดูพี่พิมพ์เราดูพี่พิมพ์ เย้ อยู่ไหนพี่พิมพ์เอายา
ยัง อยู่นู่นค่ะ เฮ้ยเริ่มเร็ว
มีคนใจกว่าพี่พิมพ์อีก
มาแล้ว
สุดยอด
เหงื่อ
อะไร
เฮ้ยมีคนไกลกว่าด้วยเดี๋ยวเราลองอีกตาดีกว่า
แตกเลยทุกคน มา
คือพ่อรู้ไหมคะถ้าเกิดเราแบบใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะมันก็จะร้องเพลงเร็วขึ้นเรื่อย
รอโอ้นี่เปิดรอเลยได้ข้างบนเนี่ย
ๆมาก็กมาสิพี่จะไม่ได้
ดู หมอท้ายตายไหมครับมาลุ้นกันนะครับ
เอาเร็วๆโฟกัสจับตามองเพื่อนเพื่อนคนนั้นนี่ ทำไมยืนแอนอย่างนั้น
เย้
รอดนะ
เย
รอ้ ด
รอดแล้วครับทุกคน
พี่พิมพ์คะอีกตานึงดีกว่าพอตานี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปอีกแมปหนึ่งดีกว่า
คือขอโทษที่เงียบนะทุกคนแต่แบบมันลุ้นมากจริงๆนะครับผม
ใช่
คุณพ่อรู้ไหมเอ้า
ตายเอ้ยเริ่มไวมากเลยครับ
เริ่มเร็วมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีคนนอนด้วย
นะ
เพื่อนมาลุ้นกันนะ
พี่ฟิล์มเราจะจับมือเข้าเส้นชัยพร้อมกันผมว่าเบอร์สีที่เป็นเสียบดา เมื่อกี้ตอนพี่ฟิล์มจะเข้าเส้นชัยมันร้องเร็วมากเลยนะพี่ฟิล์มเนาะ
เออ
เฮ้ยหัวเขาติดอะไร
มันแบบค่อยๆเริ่มเร็วเริ่มเร็วแล้วก็เริ่มเร็วนะครับ
2
สอง
1มาแล้ว
อ้าว
มา ชีเพียสมิตา
นอโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
หัวทิ่มไม่นู่นเลยอ่ะ เมื่อกี้เพื่อนวิ่งก่อน ล้มเลยอ่ะ
อุ้ยอ่ะโอ้ย
โอ้ยมีคนล้มเยอะมากเลยตานี้
โอ้ยโอ้โหไหนบอกดันไม่ได้มีคน้ดันผม
วิมโอ เอาสรุปดันได้เหรอครับแบบนี้
มันดันได้นิดนึงอ่ะ อยากกำลังยืนนิ่งเลยมีคนมาชนไหล่ผมผมขยับ
โอ้โห
ทำด้วย
อ๋อ ตื่นเต้น
โอเค
อุ้ย
แล้วผ่านนะ
ยัง
ไม่ตาย
พร้อมปึ๊บนะ อีกนายไปตายเดี๋ยวกันหน้าถึงเส้นชัยแล้วครับ
ไม่ตาย โอ้โหฟิล์มตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ฟิล์ม
โอ้แต่ชีวิตจริงแบบโคตรน่าสงสารเลยถ้าเกิดอย่างเงี้ยโดนผลักนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก map ดีกว่าอีก map ที่จะไปเนี่ยพ่อชอบนะเพราะว่าฉากเหมือนมากนะ
ได้ ใช่เราจะออกไหมคะพ่อ
ออกเลย
ออกเลยนะคะ
อ่ะออกเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกแบบหนึ่งนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะทุกคนที่พ่อบอกสมจริงเป็นเตียงใช่ไหมคะพ่อ
ใช่พ่อชอบเพราะว่าเตียงไม้เหมือนเอ้ยเตียงเหล็กใช่ไหมเหมือนจริง
ใช่
นี่ไง
ตำแหน่งวางอะไรอย่างงี้แล้วก็
ใช่
นี่นะครับ
บันไดอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
พี่ฟิล์มมายังคะ
ครับ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยแบบนี้ไม่น่าจะดันกันได้จริง
แต่แบบนี้ดันกันได้นะ
พี่ฟิล์มอยู่ไหนอะ
ต้องระวังครับ
ผมอยู่จุดสูงสุดเนี่ยฉากเหมือนมากเลยนะครับเอ้ยมีหมูด้วยอ่ะทุกคนนี่พอคนตายนะครับก็จะมีจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฟิล์มอยู่ไหนคือด่านเนี้ยเหมือนจะไม่มีเสียงนะคะพ่อเหมือนเขาจะให้เราแบบว่า
อ๋อข้างบนใช่ไหม ตุ๊กตาเวลาหันนี่จะไม่มีเสียงร้องใช่ป่ะ
พี่ฟิล์มเจอโฟกัสปะ
แต่เราจะต้องสังเกตที่หน้าเขาใช่ไหมหน้าของตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่ใช่ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าระหว่างที่เขาเล่นกันอยู่นะคะทุกคนนี่ข้างในก็จะมีเป็นบันไดสมจริงเลยนะคะโฟกัสชอบบันไดมากเลยพ่อดูดิ
ช่างมัน ไหน ใช่เหรอ นี่ไง ในฉากนี้คือแบบผมชอบฉากบันไดเพราะสีมันสวยมาก
อ๋อ
ใช่
เลย
เป็นห้องแบบว่า
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ค่ะ
ไฮไลท์ ของซีรีส์นี้เลยนะ
ใช่แล้ว
บันไดหลากสีนี่พ่อชอบแบบนี้มากเพราะว่า
โอ้ยใช่
เออ
เหมือน
ใช่ค่ะ
มีความเหมือนซีรีส์ที่สุดละ
ใช่มาแล้วนี่
แต่ไม่ชอบอยู่ข้อเดียวก็คือว่าชนกันได้นะ บางทีแบบเราหยุดนิ่งนะเพื่อนมาชนปึ๊สโดนยิงเนี่ยปึ๊ส
โอ้โห คือไม่ได้โดนยิงแค่คนเดียวนะคะโดนทั้งคู่เลยนะทุกคน
อะไร แบบนี้เป็นแบบที่คล้ายมากนะ ให้ลมเหมือนในหนังเลย
ใช่
แต่แค่ไม่มีเสียงเพลง
เฮ้ย
เสียง
ให้นะคะ
เกมเริ่มแล้ว
เพลง
อุ้ยโฟกัสกลัวนี่ ไง
go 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 โอ้โหไงเพื่อนเหมือนนะ
อุ้ยยังเหมือนเลยอ่ะแบบเป็นทรายอย่างเงี้ย
เหมือนแต่เสียดายไม่มีเสียงเพลงเอ้ยโฟกัสว่าเราต้องอยู่ไกลกับเพื่อนไว้ให้ก่อน
เฮ้ย
อ่ะแผนของเรานะก็จะให้เพื่อนๆวิ่งไปก่อน
อยู่ไกลๆดีกว่า
หนึ่งเกมหนึ่งตานะ
เฮ้ยแต่ตาที่เราเขาให้เวลา2 นาทีอันนี้5 นาทีค่ะ
อ๋อแต่ว่าแผนเรานี่ให้เพื่อนๆวิ่งไปก่อนเราจะวิ่ง
เราจะให้เพื่อนๆไปก่อนนะคะ
ออกวิ่งที่หลังเพื่อนนะ
อย่าเพื่อนอย่าไม่เรารักเพื่อนนะ
ผ่านแล้ว
ให้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่โฟกัสเลือก โฟกัสเลือกที่วิ่งที่ไม่มีใครจะมาชนหลังเราได้นะ
นี่ไง ไม่มี
มันก็
โอ้ยหันเร็วอ่ะหันเร็วอ่ะโห
เร็วไป เร็วไป
โคตรเร็วอะ
เร็วไป โอ้ย
ตอนนี้พี่ฟิวอยู่ไหนเอ่ยเนี่ย
ผมอยู่ขวาสุดเลย
อ๋ออุ้ยเพื่อนวิ่งออกวิ่งก่อนโดนยิงเลย
ตื่นเต้นเฉยเลย
ตื่นเต้นจริงนะตื่นเต้นจริงนะเกมนี้ เอ้ย
เกือบตุย
ดูหลังนี้ดูหลังนี้ไม่มีใครตามมาใช่ไหม โอเค นี่เพื่อนสมาธิต้องมีนะ ไป go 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 จับ
ตายเหรอ กำ
นี่นะเพื่อนถ้าเกิดว่าเราหยุดไม่ทันนะก็จะโดน ยิงเลย
พี่ อยู่นี่ ขวาสุด
อันนี้ตอนนี้เพื่อนๆก็ไปดูพี่บีมก่อนนะ
อ้าว เกือบกด W
โฟกัสอยู่ไหนโฟกัสอยู่ไหน
แล้วโฟกัสแองแมงตรง
ตรงไหนไม่รู้
ริมฝั่งซ้ายใช่ก็คือขวาเราตอนนี้นะ
โอ้ตาย
โอ้เป็นเกมที่แบบว่า
อุ้ย ไอ้
ตื่นเต้นจริงใครที่ยังไม่ไปดูซีรีส์ก็อาจจะงงๆหน่อยนะเล่น แต่ก็สนุกระดับนึงนะ
อ้ายโดนยิง
พี่พิมตาย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่ม
กำ โอ้ย หมดตี้
กันใหม่
เกมใหม่กัน
ง่ายเลย
โหคือทุกคน
เดี๋ยวเจอกันเกมใหม่เลยครับ
เมื่อกี้คือตื่นเต้นมากเลยอะ
มาครับผมเกมที่เริ่มแล้วครับอีก3 2
2
2 1 go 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 ตอนนี้เงินรางวัลอยู่ที่990นะพี่บีม
1
รอ
990 บาทนะจ๊ะ
เหรียญ 990 เหรียญ
มา มันจะแก้ตัวหน่อยเมื่อกี้โอ้โหหุ่นยนต์เขาแสบมากเลย
เฮ้ยพ่อ ถ้าสมมติว่าแบบเนี้ยเขาสุ่มว่าใครจะได้เป็นตุ๊กตาแล้วหันมาตอนไหนก็ได้
โอ้ไม่มีหรอ
ถ้ามีแล้วว่ากันว่าดี
คนต้องมีกระเทศดีนะ เปลี่ยนกันเป็นตุ๊กตานะหันมา
เฮ้ยไม่โฟกัสรู้แล้วทุกคนต้องเบียดโฟกัสโฟกัสจะมาที่หลัง
ไปแล้วออกวิ่งแล้วครับโฟกัสต้อง ให้เพื่อนวิ่งนำไปก่อนนะ เอาโฟกัส
อ้าวกัด แตกอ่ะ
แตกสิพี่บีม
โฟกัสตัวแตกแต่เริ่มนะไม่ดูพี่ฟิล์มนะครับ
พี่ไหนอะ
หลังสุดซ้ายซ้ายพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โฟกัสนี่แบบขยันหมุนไงหมุนวูบ ตัวยิงนี่ปึ้ง
อุ๊ยแต่เรามีความหวังที่พี่ฟิล์มอยู่ไง
ไอ้ฟิล์มอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
พี่ฟิล์มอยู่ตรงนี้ครับว่าที่เดินอยู่เนี่ย
โหไกลเลยพี่ฟิล์ม
เออมันคนนี้เขาเดินได้อะ
ใจจะวาย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่น่าเป็นคนนำสุดในคนใส่หมวกเนี่ย
เขาเต้นด้วยว่าดูดิ ฮะ
เออเขาเต้นด้วย
ไงบ้างมีสถานการณ์อันนี้
กำลังเดินช้าๆเฮ้ย
โดนเพื่อนเบียดอย่างเงี้ยนะ
ผมไม่ไว้ใจคนนี้ทุกคน
คนข้างหลังพี่บีมาเหรอ
เออ
วิ่งช้าลงนะ
โอ้ยเกือบตุย
เกือบ
คือสำหรับเกมนี้นะเพื่อนมันจะมีแบบว่าตุ่มให้เรากดเล่นเร็วอ่ะกดชิปแล้วก็วิ่งมันก็จะเร็วนะแต่ถ้าเราไม่กดชิปอ่ะมันจะวิ่งไปเรื่อยๆช้าๆนะ มีสองแล้ว
เหมือนคนข้างหลังอะทุกคน
สอง speed ให้เลือกเล่นกัน อ๋อพวกนาย เวลาตายกันน่ะอย่าขวางเรานะ เดี๋ยวเราหกล้ม
เดี๋ยว ตายไปด้วย
<laughs> ในซีรีส์นี้พระเอกกำลังจะล้มเลยเตะกำลังล้มปุ๊บมีเพื่อนจับไว้ที่เป็นคนแขกใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวก็สู้
่ แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมกัน
อารีอารีกาเฟอร์
กระโดดเข้าเลยนะวุ้ม
แต่ในเกมพี่ฟิล์มจะสามารถชนแล้วไม่ล้มได้หรือไม่นะดูนะ
โอ้ย
โอ้ยังไงครับเนี่ย
แตก
พี่ฟิล์มตายพี่ฟิล์ม
เอาไงดีเรา
เอาอีกตาหนึ่งดีกว่าอีกตาหนึ่ง
มา
จะต้องถึงเส้นชัยให้ได้นะ
พี่ฟิล์มตอนนี้เรา
ตาสุดท้าย
พี่ฟิล์มตอนนี้เราต้องถึงเส้นชัยพร้อมกันแล้วนะ
ได้
พวกเราต้องเอาเงินรางวัลมาให้ได้เพราะเราจะไปซื้อขนมเยลลี่ลูกตาที่เซเว่นนะ
อ้าว ตอนนี้จาก990 บาทตอนนี้เหลือ795 บาทแล้ว
ขนมก็ไม่ได้เราต้องมาตายกลางสนามเกมอีกเนี่ย
กอด
โอ้795 บาทจะเอาไปซื้อเยลลี่ลูกตาพอไหมเนี่ย
โอ้
ไหนใครรอดบ้างดิอุ๊ยเนสโกะรอดด้วย
ตอนนี้มีเนสโกะรอดตัวนี้ในตารางนี้สิ้นสุดที่เลขอะไรครับเนี่ย
สิ้นสุดที่เลข
296ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันวางกันสับกันหมด
400 อ๋อวางมั่วใช่ไหม
วางมั่วหมดเลยค่ะทุกคนนี่ไงพระเอก456
มีเลขพระเอกอยู่ด้วยนะ
พระเอก พระเอกเป็นผู้หญิง
<laughs>
เขาเรียกว่านางเอกนางเอกมาเมื่อไหร่เกมจะเริ่มเฮ้ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้วนะ3 2 1 0
มา
พ่อลองเล่นบ้าง
ฮะ
ลองเล่นบ้างค่ะพ่อ
เดี๋ยว ไม่เตรียมตัวเตรียมใจเลยครับเพื่อน
เฮ้ยพ่อลองเล่นด้วย
แต่พ่อจะวิ่ง
เริ่มเกมก็หันหลังซะแล้วนะ
มาอุ้ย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  เขาเตรียม
เพื่อขนมที่เซเว่นฉันต้องทำได้ฮ่าฮ่า เขาพูดอะไรเนี่ย
อ่ะเปิดจะไม่
ใครอยากได้ตังค์กินขนมปีโป้ก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย ไม่ไหวออกมองไม่เดินมองไม่เดิน
ว้าว
เอาตายอ่ะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวขอให้ตาดีกว่า
นี่
เฮ้ยวิ่งมาเร็วเว้ย
ผู้หญิงคนนั้นบังอยู่ค่ะ เฮ้ย
ยืนบนหัวกัน โหเสียงปืนรอบนี้ยิงรัวมากเลยพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้เหลือเกิน
พี่ฟิล์มยังไม่ตายนะ ไปดูที่หน้าจอพี่ฟิล์มกันนะ
ผมโคตรเก่งอะ
ตอนที่เราเริ่มเล่นใหม่ๆเราไม่เก่งเท่านี้นะพี่ฟิล์ม
ใช่
ไป
นี่พี่ฟิล์มวิ่งมาแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ
Oh my god
ไม่มีใครถึงเส้นชัยเลยตอนนี้ลุงหมูอยู่ที่เงินอยู่ที่960เหรียญนะพี่ฟิล์ม
อ่ะมาตอนนี้เกมจะเริ่มแล้วมาพ่อคะตอนนี้พ่อต้องถึงเส้นชัยนะ
เข้าไปเลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะพ่อไม่ใช่ค่ะอันนั้นที่ซื้อของค่ะพ่อ
อ๋อ
ไปแล้ว
มาแล้ว
เอาแล้วเพื่อนเกมเริ่มแล้วจะพ่อจะสามารถแก้ตัวได้หรือไม่นะจะมีเอาตังค์ไปซื้อของที่เซเว่นได้หรือไม่หรือจะไปที่ไหนได้หรือไม่ได้ตังค์กลับบ้านได้หรือไม่เราไปทางไหนเนี่ยออกไปทางไหน
จะเอาตังค์มาซื้อลูกอม
ถ้าเกิดพ่อจะวิ่งพ่อกดชิปเลยนะคะ อย่าวิ่งในเส้นชัยเหมือนเมื่อกี้
ออกจากไปด้วยเซ
อย่าพ่อไม่งั้นเขาจะเบียดพ่อนะ คนนี้เบียด หยุดเอ้ยตื่นเต้น
โอ้โหโอ้โห
เข้าใจตัวละครแล้วรู้สึกยังไง หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว
เอ้ยตายแล้วเหรอ
ยัง
โคตรน่ากลัว
เอ้าทำไมทุกคนวิ่งอย่างนั้นอะ
ยังไม่หันไปเลยนะ ตอนนี้
ฮัลโหล
แต่พ่อเบรกก่อนนะรู้สึกจะ
เสีย
มีคนชนพ่อไงพ่อต้องหยุดก่อน ยังไม่ยอม
พ่อค่ะไปข้างหลังนี้ค่ะไม่ค่ะแล้วเอ้ยไม่ต้องพ่อ หยุด ดูข้างหลังก่อนว่าข้างหลังมีใครไหมพ่อ พ่อดูข้างหลังได้ไหมคะมีใครไหม
เดี๋ยวไม่ต้องหันในทางนั้นนะโดนเต้นตอนนี้ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ไปกินซื้อขนมอ่ะ
พ่ออย่าตะโกนนะคะตอนนี้พ่อตายกลัว
<laughs> ใครบอกไม่ตื่นเต้นมาเล่นดู
หยุด
เกือบตาย
เพื่อนๆลองเล่นดูนะ
ตอนนี้พี่พิมพ์รอดไหมคะเนี่ย
รอดอยู่
โอ้ย
พี่พิมพ์อยู่ตรงไหนอะ
ของหวังหมู่บ้านนะครับ
อยู่ซ้าย
เดี๋ยวดูพี่พิมพ์ก่อนพี่พิมพ์ไม่เห็นพี่พิมพ์อะ พี่พิมพ์ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วแน่เลยก็เลยไม่เห็น เฮ้ยพ่อ
คือเกมนี้เราต้องอย่าโลภนะพอเรารู้สึกว่าเขาจะหันมาเราต้องหยุดเลยนะ
ใช่จ้ะทุกคน
ไอ้ Oh my god
รอดเหรอพี่เอ็ม
ตาย
โอ้ตอนที่เราซ้อมนะเราบอกว่ารู้สึกว่าเราเข้าเส้นชัยบ่อยมากนะแต่พอมาอัดจริงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับโฟกัส
ตื่นเต้น
โดนยิงตายเมืองเลยครับจังหวะนี้
อ่ะแล้วก็เล่นไป2แมปแล้วนะ
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการเล่นเกม A E I O U ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากเล่นนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้ง map 2 map ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนอย่าลืม
ครับผม
รู้สึกเกมนี้พ่อสนุกสุดเลยป่ะเนี่ย
ไปเล่นกันนะ
นะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็มีสอง map ทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้ใช่ไหมทิ้งลิงก์เอา
ใช่
ครับผม
ไว้นะครับใครอยากเล่นแบบไหนก็ลองไปเล่นกันดูได้
ค่ะ ก็กดเข้าไปได้
แล้วก็
นะครับผม
เลย
พิมพ์ข้อความมาเล่าให้เราฟังนะว่ารู้สึกยังไงบ้างเหมือนจะ
ก็ถ้าเกิดใครเล่นแล้วนะครับผมก็เม้นมา
ครับผม
คือโฟกัสเล่นแล้วโฟกัสไม่หัวร้อนนะโฟกัสตกใจเสียงพ่อทุกคน
โอเค
<laughs>
ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วคลิปหน้าเราก็จะมาเล่นเกมในซีรีส์นี้อีกคลิปหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับผม
บ๊ายบาย